I can hear the bells at Christmas. There's a hope and family. All the love you've ever wished for, put it underneath the tree. When you wake up in the morning, then you'll see. That's what Christmas, that's what Christmas, that's what Christmas means to me.
สวัสดี Merry Christmas ค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะวันนี้คือ Christmas Eve ค่ะ และนี่นะคะคือเมืองฮาเซลค่ะ เรามาที่นี่ทำไมนะคะจุดประสงค์ของเราก็คือมารับนะคะออเดอร์ที่เราสั่งอาหารไว้ที่ร้านอาหารตลาดตาตา ซึ่งอยู่ในเมืองฮาเซลค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในเมืองนะคะเขาจะตกแต่ง decoration ค่ะ บนท้องถนนต้นไม้ ร้านค้าต่างๆ ก็ดูสวยและก็ดูเพลินดีนะคะเพื่อนๆค่ะ เมืองฮัสเซลค่ะก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่มีสถาบันการศึกษานะคะ ค่อนข้างเยอะและก็แหล่งรวมการช้อปปิ้งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ร้านอาหารตราตาตาที่เราสั่งออเดอร์เป็นร้านอาหารที่เราชอบมากนะคะเพราะว่ารสชาติอาหารอร่อย เราสั่งรับประทานทุกปี แล้วก็ปีนี้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เราจะไป pick up นะคะ some food ที่เราออเดอร์กันไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูบรรยากาศกันอย่างต่อเนื่องค่ะไปค่ะลุยค่ะ นี่แหละนะคะคือบรรยากาศของเมืองฮาเซลค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะอย่างที่บอกค่ะนะคะช่วง Christmas time แบบนี้นะคะหลายๆเมืองเรียกได้ว่าทุกเมืองเลยล่ะนะคะที่เขาตกแต่ง decoration ค่ะสำหรับแต่ละเมืองก็จะแตกต่างกันไปนะคะในส่วนของเมืองนี้ก็จะมีรูปแบบของเขานะคะก็ดูสวยดีค่ะดูตระการตาดีนะคะเพื่อนๆค่ะและนี่คือเส้นทางในการไปรับออเดอร์อาหารของพวกเราค่ะเพื่อนๆค่ะดูบรรยากาศค่ะ หลังจากที่เราจอดรถไว้นะคะเราก็การเดินค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะที่นี่คือต้องเดินนะคะเราก็จะเดินไปที่ร้านอาหารค่ะแพนเค้กก็ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆเห็นนะคะกับบรรยากาศเส้นทางเดินทางไปร้านอาหารที่เราสั่งไว้นะคะร้านตราตาตาบรรยากาศรอบๆเส้นทางก็จะมีร้านอาหารตกแต่ง decoration ค่ะนะคะน่ารักค่ะนะคะช่วง Christmas time ก็เป็นช่วงที่ทุกคนชอบกันนะคะเพราะว่าเมืองเขาก็จะจัดไฟสีสวยนะคะหรือว่าต้นคริสต์มาสต่างๆนะคะตกแต่งร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะมากมายนี่คืออีกหนึ่ง decoration ที่เขาตกแต่ง ก็ดูสวยค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะเพลินเลยค่ะ และเมืองนี้นะคะเขาก็จะมีแม่น้ำนะคะแล้วเขาก็จะมีท่าเรือด้วย นี่คือท่าเรือค่ะเขาก็จะมีการก่อสร้างคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์นะคะ บรรยากาศดีๆแล้วก็ area นี้จะเป็นร้านอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะสามารถมานั่งรับประทานอาหารได้นะคะตกแต่งไฟคริสต์มาสได้สวยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศดีค่ะวันนี้นะคะใช้ได้เลยฝนตกไปปรอยนิดนึงแต่ไม่ถึงว่าตกหนักนะคะวันนี้อากาศครึ้มๆค่ะนี่แหละคือช่วง winter time ของเบลเยียมค่ะเพื่อนๆถ้าฝนไม่ตกถือว่าโชคดีมากค่ะนี่แหละเราเดินทางมาถึงร้านแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศร้านน่ารักนะคะใช้ได้เลย นี่คือตลาดตาตาชื่อร้านค่ะเพื่อนๆค่ะตลาดตาตาฮาเซลนะคะปกติแล้วช่วงคริสต์มาสนี้สามารถนั่งรับประทานได้แต่ช่วงโควิด time แบบนี้นะคะลูกค้าไม่สามารถนั่งรับประทานอาหารที่ร้านได้ก็ take away ค่ะร้านนี้นะคะสามารถออเดอร์แล้วก็ take home ได้ take away ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะตามนี้และนี่คือบรรยากาศรอบๆค่ะเพื่อนๆลุยกันค่ะ ได้อาหารแล้วนะคะเราก็เดินทางกลับกันค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะระหว่างเส้นทางเดินทางกลับค่ะเพื่อนๆให้ดูบรรยากาศกันอย่างต่อเนื่องเช่นเคยค่ะลุยค่ะ และนะคะเส้นทางในการเดินทางกลับบ้านของพวกเราก็คือต้องผ่านเมืองแกงค์นะคะนี่คือเมืองแกงค์นะคะก็ไม่ไกลจากบ้านพวกเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะเขาก็ตกแต่ง decoration ช่วง Christmas time ได้สวยเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆค่ะดูบรรยากาศเลยค่ะ สิ่งที่โดดเด่นและก็ยิ่งใหญ่มากๆของเมืองนี้คือทีมฟุตบอลค่ะเพื่อนๆค่ะนั่นคือทีม เค อาร์ ซี Genk ค่ะเป็นทีมฟุตบอลที่ติดอันดับของลีกเบลเยียมนะคะก็ถือว่าเป็นเมืองที่ crazy ในเรื่องราวของฟุตบอลค่ะเพื่อนๆค่ะและแพนเค้กก็ได้ลงไว้แล้วนะคะกับคลิปชมบอลลีกที่เบลเยียมค่ะเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ Merry Christmas ค่ะเพื่อนๆค่ะกับ Christmas Eve นะคะค่ำคืน Christmas Eve เราออเดอร์อาหารมาจากร้านตลาดตาตาสค่ะเพื่อนๆค่ะซึ่งเมนูอาหารของเราก็จะมีทั้ง starter main course เลยก็รวมไปถึง dessert นะคะและก็ที่สำคัญนะคะเวลาเราสั่งอาหารมาจากร้านอาหารแบบนี้เนี่ยในช่วงแบบเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้นะคะเป็นเมนูอาหารที่ค่อนข้างที่จะแบบ complicated นะคะเพื่อนๆเขาก็จะมี paper ค่ะมาบอกเราว่าเราควรจะจัด decoration จานยังไง
นะคะพร้อมกับนะคะเราจะมีการ heat แบบ heating food ยังไงอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเพราะวันนี้เรามีเชฟมาค่ะเพื่อนๆค่ะมาให้บริการกันถึงบ้านเลยนะ นั่นก็คือเชฟจอร์จนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมิสเตอร์จอร์จเขาจะ preparing นะคะ food ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะแบบอัปเดต decoration จานนิดนึงกับ Merry Christmas Eve นะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมไปดูกันเลยเนาะว่าวันนี้มิสเตอร์จอร์จเขาจะจัด decoration จานได้แบบสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามแพนเค้กไปดูกันค่ะ ไปค่ะลุยค่ะเพื่อนๆเย้ และนี่คือหน้าตาอาหารนะคะที่เขาแพ็คนะคะมาให้เราแล้วก็เขาก็จะมีสีเขียวสีแดง number one number two blah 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 นะคะเพื่อให้เราได้รู้ว่าอันไหนเราจะต้องจัดจานอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ สาม นะคะ แล้วก็เชฟจอร์จของเราก็ <laughs> ถึงขั้นต้องใส่แว่นนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะเขาก็จะมี paper อย่างที่บอกนะคะ paper บอกรายละเอียดว่าเราจะต้อง heat อาหารกี่อุณหภูมิกี่องศา blah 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 สามารถ add อะไรก่อนหลัง blah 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 จัด decoration จานยังไง blah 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 ค่ะเพื่อนๆค่ะมาแล้วค่ะ นี่คือ starter ของเราค่ะเพื่อนๆจานแรกนะคะะมาดูการจัดจานของมิสเตอร์จอร์จกันค่ะ และดูมิสเตอร์จอร์จเขาตั้งใจมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะในการจัดจาน decoration ค่ะ <laughs> นะคะเชฟจอร์จค่ะเพื่อนๆลุยค่ะ นี่คือโต๊ะทานข้าวนะคะในช่วงคริสต์มาสที่แพนเค้กจัด decoration เองค่ะ ก็คล้ายๆกับทุกๆปีค่ะ แต่ปีนี้ก็จะเป็นธีมแบบสี silver ขึ้นมาหน่อยนะคะ blah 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 ค่ะ ทานกันอยู่สองคนค่ะ ตามนี้ค่ะเพื่อนๆ และนี่คือเมนู starter ของเราค่ะเพื่อนๆค่ะจานแรกค่ะ ลุยค่ะ มาถึงจานนี้ก็ main course ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นเมนูปลานะคะของแพนเค้กค่ะ อันนี้คือเนื้อแกะนะคะเมนูเนื้อแกะของมิสเตอร์จอร์จเขาค่ะเพื่อนๆอ่ะชนแก้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ชนแก้วกันอยู่สองคนค่ะ เลิศค่ะไปค่ะ enjoy ค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆนะคะเราก็มาชิม starter กันค่ะว่าจะอร่อยนะคะ รสชาติจะดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นต้องจิบแชมเปญก่อนนะคะ อืม อืม รสชาติดีมากค่ะเพื่อนๆ ไม่ผิดหวังนะฮะ ร้านนี้คือเราสั่งมาทุกปีคืออร่อย อืม Starter คือผ่านมาก โอเคมากค่ะเพื่อนๆ สุดยอด ลุยกันต่อค่ะ
มาถึงเมนูนี้ค่ะนะคะ โอ้โห มิสเตอร์จอร์จเขา enjoy มากๆค่ะ สังเกตลักษณะนะคะ อืม จัดไปค่ะ enjoy <laughs> ทุกๆปีนะคะ ในส่วนของ Christmas Eve ตั้งแต่เริ่มมีโควิดเนี่ย เราก็รับประทานอาหารกันที่บ้านกันอยู่แค่สองคนค่ะ เพื่อนๆค่ะ <laughs> นะคะ นี่คือกิจกรรมของพวกเราค่ะ เพื่อนๆ ลุยกันต่อค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะเรามีชิมอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยเช่นเดียวกันทานไปแล้วนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อืม อร่อยมาก และนี่คือ เมนูปลาค่ะเพื่อนๆ อืม เรามาชิมปลากันค่ะ อืม อร่อยมาก แล้วก็ไปกินขนมปังค่ะเพื่อนๆ ขนมปังนะคะกับเนย โอ้โห อร่อยมากอ่ะ อันเนี้ย คือ เยี่ยมมากเลยอ่ะ อืม
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะคะ หลังจากวัน Christmas Eve กว่าเราจะได้เลิกกันเปิดแกะของขวัญคริสต์มาสก็ผ่านมาประมาณ สี่ห้า วันเราถึงแกะนะคะ เอามาเริ่มแกะกันของมิสเตอร์จอร์จนะคะ ที่แพนเค้กให้มิสเตอร์จอร์จมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับชิ้นแรกนะคะเป็นสเวตเตอร์ค่ะ ซึ่งมิสเตอร์จอร์จชอบมากๆค่ะตัวนี้นะคะ สวยค่ะแพนเค้กก็ว่าสวยนะคะแพนเค้กเลยจัดให้ค่ะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆแบรนด์บอสเนี่ยมันเหมาะกับมิสเตอร์จอร์จค่ะ และชิ้นต่อไปไปดูกันค่ะว่าเป็นอะไรค่ะเพื่อนๆ และของขวัญชิ้นที่สองคือแจ็คเก็ตของแบรนด์บอสอีกเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะเป็นแจ็คเก็ตที่มิสเตอร์จอบเขาชอบมากๆค่ะ เขาเคยไปลองแล้วนะคะ แล้วก็เหมาะกับแกจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าราคาแกบอกว่าราคาสูงไปนะคะ แกไม่กล้าซื้อเองดังนั้นแล้วแพนเค้กก็เก็บเงินค่ะจากเงินเดือนที่ มิสเตอร์จอห์นให้แพนเค้กทุกเดือนแพนเค้กก็เก็บนะคะ เก็บส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ซื้อของขวัญให้แกด้วยนะคะ ก็เลยจัดให้แกค่ะนะคะ ชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรไปดูกันค่ะเพื่อนๆค่ะ และสำหรับชิ้นนี้นะคะจากแบรนด์บอสอีกเช่นเดียวกันค่ะ เป็นกางเกงใส่ที่บ้านนะคะใส่ relax นะคะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งของเก่าของแกค่อนข้างที่จะเก่ามากๆแล้วนะคะแพนเค้กก็เลยเล็งเห็นว่าอ่ามิสเตอร์จอร์จ deserve ที่จะได้กางเกงใส่ที่บ้านตัวใหม่ค่ะเพื่อนๆค่ะแพนเค้กก็จัดให้อีกค่ะเพื่อนๆค่ะดูกันค่ะ มาค่ะชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรไปดูกันค่ะ
Money, money,
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นลอตเตอรี่ค่ะเพื่อนๆค่ะให้แกได้ลุ้นนะคะเผื่อ
you make it.
แพนเค้กใบลอตเตอรี่อะนะ
แกจะถูกหวยนะคะเพื่อนๆค่ะอ่ะให้ความหวังมิสเตอร์จอร์จไปค่ะเพื่อนๆค่ะต่อไปค่ะชิ้นต่อไป นางก็ขี้เล่นของนางเนาะนางก็เอาโบมาวางไว้ <laughs> โอเคจัดไปค่ะเพื่อนๆดูกันค่ะ
I knew it.
และนี่คือ โอเวอร์โค้ทค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะอ่าเป็นโอเวอร์โค้ทที่มิสเตอร์จอร์จแกใส่แล้วแกดูดีเลยนะกับโอเวอร์โค้ทตัวนี้ค่ะนะคะอ่าซื้อมาใส่ได้ทุกอย่างได้เต็มที่โอเคเลิศจัดไปค่ะมิสเตอร์จอร์จอ่ะ try on อีกหนึ่งตัวค่ะนี่แม่
ค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะมาถึงเวลาในการแกะของขวัญคริสต์มาสแล้วนะคะก็ปีนี้ก็อีกหนึ่งปีเช่นเคยนะคะที่เราจะมาแกะของขวัญกันเรามาดูนะคะปีนี้แพนเค้กได้อะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ Let's see that. Okay, I'm ready.
We're gonna start with the
มาค่ะเพื่อนๆค่ะมาดูชิ้นแรกของแพนเค้กว่าจะได้อะไรเนาะดูกันค่ะ
เค้กบอกว่าเค้กอยากได้แบบเครื่องสำอางยี่ห้อนี้มากนะคะเพื่อนๆนะคะคือดีมากแพนเค้กชอบมากสีสวยมากนะคะถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยลองหรือว่าใครที่เคยใช้แล้วจะรู้ว่าสีเขาสวยมากๆค่ะของแบรนด์นี้นะคะ Charlotte นี่คือลิปสติกนะคะอันนี้คือ Eye นะคะ Eye Shadow แบบครีมสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ <laughs> Thank you
ลุยค่ะเพื่อนๆค่ะชิ้นต่อไปค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆของ Bobbi Brown เดี๋ยวโชว์สีนิดนึงนะคะแพนเค้กไปเลือกมาเองอันเนี้ยสวยอะสีสวยมากสวยมากค่ะแพ็กเกจเลิศเลิศ
ชิ้นนี้นะคะไปเลือกมาเองค่ะเพื่อนๆค่ะนะ
สวยมากค่ะเพื่อนๆ Thank you so much
คะแล้วก็เบิกบิลทีหลังค่ะเพื่อนๆเอาเลยค่ะชิ้นต่อไปค่ะเพื่อนๆค่ะไปดูกันค่ะ Like a chocolate. <laughs> Like a chocolate. Oh my god, what is that? แต่สวยมากด้านในเพื่อนๆ My God <laughs> It's awesome. อ่า Dior perfume ค่ะเพื่อนๆ
ก็เวลาเราไปซื้อน้ำหอมนะคะเป็นของขวัญเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็จะแถมแบบ
Nice. Ah, this one.
เอ่อ tester เล็กๆมาให้เผื่อถ้าเราไม่ชอบกลิ่นหรืออะไรเนี่ยเราสามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะคะเพื่อนๆค่ะนะคะนี่คือกลิ่นที่เขา
Ah, that's good. Oh. อ่าถ้าแพนเค้กไม่ชอบกลิ่นนี้นะคะแพนเค้กสามารถเอาไปเปลี่ยนกลิ่นได้ค่ะ
ให้มา test ดูนะคะว่าเออถ้าเราชอบก็ keep ถ้าเราไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนได้นะคะไปค่ะชิ้นต่อไปค่ะเพื่อนๆ
โอ้ <laughs> very nice นะคะเพื่อนๆ เป็นกระเป๋า cross body หรือว่าจะถือแบบนี้ก็ได้นะคะแพนเค้กชอบมากใช้ในชีวิตประจำวันนะเก๋ๆเลยค่ะอันเนี้ย โอ้ thank you so much เพราะว่าแพนเค้กบอกเขาว่าแพนเค้กอยากได้ใบนี้เอาไว้แบบใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเพื่อนๆ นางเลยจัดให้นะคะ อืม โอเคค่ะ thank you so much
ชิ้นนี้ก็ไปเลือกเองค่ะแล้วก็เบิกบิลทีหลังเช่นเดียวกันค่ะนะคะเซอร์ไพรส์มากๆนะคะเพราะว่าแกให้เบิกบิลทีหลังได้เลยนะคะเลิศค่ะไปค่ะชิ้นต่อไปค่ะ
ชอบมากเลยใบนี้ไว้ใช้ได้ ใหญ่มหากาพย์งานลอตโต้ค่ะ นี่เดี๋ยวเราค่อยมาขูดกันนะคะเพื่อนๆทีหลังนะคะ โอ้โห เยอะมาก Thank you so much. <laughs> Oh my god, one million euro.
เอาละค่ะชิ้นต่อไปค่ะเพื่อนๆค่ะชิ้นนี้นะคะเป็นของขวัญที่คุณไมค์แล้วก็น้องฝนนะคะให้แพนเค้กมานะคะน้องฝนกับไมค์ก็ให้แพนเค้กทุกปีค่ะมาดูกันค่ะ
Body cream Honey Milk ทุกอย่างแบบว่าเอ่อออร์แกนิกมากค่ะ thank you ค่ะ <laughs> เลิศค่ะ นี่นะคะ มีฝอยขัดตัว มีนี่ oh this one the soap also ขอบคุณมากค่ะ thank you โฟน and Mike นะคะ thank you so much thank you so much นะคะเนี่ย
Next one ค่ะเพื่อนๆมาค่ะ ลุยค่ะ โอ้ <laughs> the big one หนักมาก It is too heavy. อันนี้คือแพนเค้กเซอร์ไพรส์มากๆแพนเค้กไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะเพื่อนๆกล่องใหญ่จัง <laughs> ตื่นเต้น
What is this? Huh? Really? Really? I think you're gonna joking to me. This กระทะหมูกระทะ Really big surprise. เพื่อนๆ Oh my god, I think the present for us, not for me.
No, no, for you.
Oh my god.
You need to
I think Oh my god. <laughs> Thank you so much บูบูเราก็จะ enjoy หมูกระทะของเราไปนะเพื่อน
ลุยกันต่อเพื่อนๆค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ และนี่คือ AirPods นะคะที่แพนเค้กได้มาของ Apple ค่ะนะคะเป็นได้ทั้งไมโครโฟนด้วยนะคะเพื่อน
Also see.
Wireless.
ๆ ชิ้นต่อไปค่ะเพื่อนๆค่ะลุยค่ะ โอ้โห กล่องดำแพนเค้กไม่เห็นเลยนางเอาไปซ่อนไว้ที่ที่อีกฝั่งหนึ่งของต้นคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆค่ะแพนเค้กไม่เห็นค่ะ
Oh my god. Oh my god. เป็นสเวตเตอร์ที่แพนเค้กอยากได้มานานมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งมันแพงมากยี่ห้อนี้อ่ะ Oh ปูปู thank you so much นะ
เป็นสเวตเตอร์ของ Balmain ที่แพนเค้กอยากได้มานานมากๆแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ถูกใจมากค่ะ และมีเซอร์ไพรส์อีกมีชิ้นต่อไปอีกกล่องดำอู้ไปดูกันค่ะ พูดถึงมิสเตอร์จอร์จนี่เขาซ่อนกล่องของขวัญเก่งเหมือนกันนะเซอร์ไพรส์ค่ะ
Really? โมโมโอ้โมโม Really? โอ้เพื่อนๆโอ้ยจะร้องไห้
เป็นสเวตเตอร์ของ
I gonna cry you know.
Dolce Gabbana ค่ะเพื่อนๆค่ะ อีกหนึ่งสเวตเตอร์ที่แพนเค้กเคยลอง แล้วแพนเค้กชอบ แล้วแพนเค้กเห็นป้ายราคา แล้วแพนเค้กต้องรีบวาง <laughs> เพราะว่าราคามันแพงอะนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญที่แพนเค้กเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งชิ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆชื่นชมสเวตเตอร์แล้วก็หันไปดูหน้าตาของมิสเตอร์จอร์จนะคะ
You happy? Why?
นางก็ทั้งอมยิ้มทั้งหัวเราะ แล้วก็อีกใจหนึ่งนางก็บอกว่าอืม
You
ฉันใช้
you laughing because you spend a lot of money from present, yeah?
เงินเยอะกับ เธอมากเลยนะ
And then you don't know you're gonna cry or you're gonna happy, you know.
<laughs> เพื่อนๆ Oh my god เซอร์ไพรส์มากปีนี้คือแบบเค้กเนี่ยชอบแบบเสื้อผ้าของ Balmain และก็ Dolce Gabbana มาก ซึ่งเราอยู่ที่เบลเยียมเนี่ยเรารู้ว่ามันราคาแบบแพงอะคือเสื้อผ้าอะเสื้อผ้าบางตัวราคาเท่ากระเป๋าอะนึกภาพออกไหมเพื่อนๆเพราะฉะนั้นสเวตเตอร์ตัวนี้คือแบบมันเป็นสเวตเตอร์ใฝ่ฝันอีกหนึ่งตัวคือแบบได้มาแบบน่ารัก so cute มากๆแล้วแบบมันดีดีแพงราคาเป็นพัน Oh my god นะคะราคาเป็นพันยูโรนะคะเนี่ย Thank you so much นะบูบูนะเพื่อนน่ารักมากๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ต้องกราบขอบคุณนะคะหลายรอบมากค่ะนะคะซาบซึ้งมากค่ะกับของขวัญคริสต์มาสค่ะกราบอีกรอบค่ะ
Oh, huh? I have the last one.
This is the last one.
Okay. I wondering what is it?
ตอนแรกนะคะแพนเค้กก็คิด ว่ามันหมดแล้วนะคะของขวัญนะคะแต่สุดท้ายแพนเค้กก็มีเซอร์ไพรส์ชิ้นสุดท้ายจริงๆค่ะเพื่อนๆ
The last one. Okay. มา พอ
ค่ะไปดูกันค่ะว่าแพนเค้กได้อะไร
You give the phone for me.
ค่ะ
You're gonna get my phone?
<laughs> You give the phone for me.
What you're gonna see now, I sent to you already.
You sent to me already.
Yeah.
How I can see? Oh, I, are you gonna show the this?
You can you can see here. This is the proof that I sent.
ก็มีการงงเล็กน้อยนะคะว่ายื่นโทรศัพท์ให้ทำไมให้ดูอะไรนะคะเดี๋ยวดูกันค่ะเพื่อนๆ
Mobile banking. Huh? Christmas present. Transfer. Too much.
You can give it.
<laughs> No, no, but too much, boo boo. Thank you so much. <laughs> Thank you so much. So you give me a lot.
Thank you.
ก็คือนะคะแพนปีนี้แพนเค้กไม่รู้ว่าแพนเค้กอยากได้อะไร แต่ของขวัญที่มิสเตอร์จอห์นให้มาเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อถ้ามันไม่มีของขวัญวางใต้ต้นคริสต์มาสเยอะๆมันไม่สวย เขาก็เลยพยายามหาซื้อของแบบมามาวางให้แพนเค้กตามที่เห็นนะคะ แล้วก็เขาพยายามถามแพนเค้กตลอดว่าปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษ แพนเค้กก็คิดไม่ออก คือมันมีทางเลือกเยอะมาก มี choice เยอะมาก คือไม่รู้เราอยากได้อะไร สุดท้ายเขาก็เลยโอนเงินเข้าบัญชีให้นะคะ สองพันห้าร้อย ยูโรค่ะเพื่อนๆ ซึ่ง
มันก็ค่อนข้างเยอะนะสำหรับแพนสำหรับคนอื่นแพนไม่รู้ แต่สำหรับเราสองคนเนี่ย มันมูลค่าเงินมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มูลค่าที่มันมากกว่าจิตใจอ่ะ คือมูลค่าจิตใจมันมากกว่าเงินทอง เอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นแล้วจะให้ สิบ ยูโร ยี่สิบ ยูโรไม่เป็นไร แต่ แต่มูลค่าจิตใจอ่ะมันมาก แต่เนี่ยปีนี้เขาให้แพนเยอะมากจริงๆ ทั้งของที่เพื่อนๆเห็นแล้วก็เงินสด สองพันห้าร้อย แพนเค้กไม่อยากโชว์ใกล้เพราะมันมีข้อมูลทางแบงค์นะคะเพื่อนๆ เอาเป็นว่า thank you so much นะปูปู Have a nice day นะคะ Merry Christmas ค่ะเพื่อนๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นมันมันเป็นมันเป็น reality ที่ทุกๆคริสต์มาสแพนเค้กจะต้องเปิดแกะของขวัญ ให้เพื่อนๆเห็นบางเพื่อนบางคนก็อาจจะ enjoy ไปกับแพนเค้กบาบาบาก็ตามตามกันไปนะแพนเค้กก็ happy ที่ได้แกะของขวัญโน่นนั่นนี่นะคะ happy ที่ได้ให้มิสเตอร์จอร์จ happy ที่ได้ให้คนรอบข้าง happy ที่เราได้รับมาด้วยนะคะ สิ่งที่เราได้รับมามันก็มันก็เกินความคาดหวังจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ Merry Christmas นะคะ Thank you นะปูปูน้ำตาจะไหลเพื่อนๆ <laughs> น้ำตาจะไหลนะคะโอเคบ๊ายบายแล้วแล้วแพนตอนนี้แพนเค้กจะมา scratch ลอตเตอรี่กันนะคะ ว่าแพนเค้กจะถูกลอตเตอรี่กี่รางวัลบ้างนะที่มันเป็นปึกๆขนาดนี้นี่คือแบบ oh my god ระหว่างรวย I win again! I win three นะเพื่อนแพนเค้กถูก ถูกอีกแล้ว เพื่อนๆ แล้วแล้วนะคะแพนเค้กก็ scratch กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันสุดท้ายแพนเค้กไม่ถูกค่ะอันนี้นะคะ ไม่เป็นไรแต่ว่าทั้งหมดที่แพนเค้กถูกนะคะ ทั้งหมดนี้คือ ห้าสิบเจ็ดยูโรค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ก็ถือว่าเยอะกว่าปีที่แล้วนะ
Call that up.
เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่เราแกะของขวัญนะคะของพวกเราไปได้ สองสาม วันค่ะ หลานชายของมิสเตอร์จอร์จนะคะก็มามอบของขวัญ Merry Christmas ให้มิสเตอร์จอร์จถึงบ้านค่ะ ไปดูกันค่ะว่าได้อะไร พอแกะกล่องปุ๊บนะคะจ๊ะเอ๋เลยค่ะนะคะมันคือส่วนผสมของการชงค็อกเทลเขาก็จะมีหลากหลายชนิดให้เราเลือกนะคะเพื่อนๆค่ะตามนี้ค่ะ